สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่าสู้กูสุกคนจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดลาบเทาจ้าพี่น้องจ้า ลาบเทาก็ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วจ้าก็สิเป็นแบบนี้แหละ นี่เครื่องใส่เฮา มีอันนี้ป่นปลาจ้าพี่น้องต้มน้ำปลาป่นปลาปลาน้ำโขงจ้าพี่น้องอันนี้เทากะ แม่เอามาฝากจากฝั่งลาวเลยจ้าพี่น้องจ้านี่ปลาก็มาจากฝั่งลาวจ้านี่เครื่องใส่เฮา มาเบิง เครื่องใส่ มีหัวหอย บักเขือพวงจ้ะพี่น้องบักถั่วฝักยาวแล้วก็บัก บักเขือตะไคร้ บักดินไม้แล้วก็มีผักหอมเนี่ยผักหอมผักชีใบเดือยแล้วก็มีใบขิงพร้อมจ้ะพี่น้องจ้า นี่เครื่องปรุงเฮาก็สิมี เขา มีพริกป่นจ้ะพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัยว่าผิด น้ำปลาแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็ผงชูรสแค่นั้นเองจ้าเดี๋ยวสิมาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิเอา อันนี้ ป่นปลาลงปลาน้ำโขงได้จ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เท่าลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้าน้ำร้อนเดือดแล้วลวก ลงเลยจ้ะพี่น้องมันก็ได้เป็นแบบนี้ เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็จะมาปรุง ใส่พริกป่นลงไปจ้ะ ทุกคน แป๊บหนึ่งเด้อ ก็จะใส่ ผงนัวจ้ะพี่น้องจ้าใส่สำเนีใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยจ้ะพี่น้อง อันนี้ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆสดๆเลยจ้ะพี่น้องคั่วเองนี่ใส่ลงไปเลย นี่ ก็จะเติมน้ำปลานิดนึงเพราะว่าเราต้มปลาเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วจ้ะ คนก่อน เนี่ย ลาบเทาเด้อ บ่ได้กินมานานแล้ว เพิ่งสิได้กิน นี่จ้ะพี่น้อง หัวหอยลงไปเลย หัวหอยหมักดินไหม้ลงไปจ้ะพี่น้อง แล้วก็มะเขือพวง ถั่วฝักยาวเนาะมะเขือแล้วก็ตะไคร้อิหยังลงกวดลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นหอม มีใบขิงพร้อมเด้อใบขิงก็มาจากฝั่งลาวเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เอาลงไปเลย ลาบเทาแซ่บๆมื้อนี้บ่ได้กินหลายปีแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย คันแม่บ่มาฝากก็สิคือสิบ่ได้กินนะจ้ะพี่น้อง นั่นนะ นี่ได้หม้อหน่อยนึง นี่แหละ แบ่งหันแบ่งนี่ก็เหลือส่ำนี้แหละ จ้าพี่น้องลาบเทา อุ้ยเป็นตาแซ่บบ่ ชิมรสชาติก่อนเด้อป้าเป็นตาแซ่บแท้ อืมสุดยอด พี่น้องลาบเทาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ชิมรสชาติได้เรียบร้อยแล้วจ้าเบิ่งนะ ป๊าดหากินยากเด้อจ้าพี่น้องจ้า หากินยาก เนี่ยมีแต่อยู่บ้านเฮาพุ่นน่ะอยู่ฝั่งลาว เนี่ย ลาบเทาแซ่บๆจ้าพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆนำกัน นี่ เครื่องครบเลย ชิมรสชาติแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ามากินลาบเทานำกันจ้าพี่น้องเอ้ย หลายปีแล้วบ่ได้กิน แน่ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าฝากกดไลค์ กดติดตามฝากเบิ่งฝากชมให้ในเด้อจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า